ผู้ใดที่บ่ท่านในเขาเอิ้นว่าได้คูปองให้เวลาอีกแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะฮะเอามาหย่อน
ให้เวลาอีก 5 นาทีขอกล่องหน่อยครับขอกล่องมาหน่อย
เอามาหย่อนได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยกับบีทาเก้นคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น
ยาสมุนไพรตราเชเอมครับยาสมุนไพรตราเชเอมยาฝาสีเขียวหอมสดชื่นกลิ่นสมุนไพรครับ
ยาสตรีเป็นโลชนิดน้ำยาน้ำสตรีเป็นโลเพื่อสุขภาพของสตรี
เครื่องดื่มโอทีครับลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่ 10 บาทครับ
น้ำปลาร้าไหทองคำแซ่บนัวของแท้
B2 แชมพูปิดผมขาวเปลี่ยนไวใน 5 นาทีครับ
สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
อาหารยอดคุณยูสฟู้ดยูสฟูฟู้ดนะครับอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่โดยบริษัทอาหารยอดคุณครับ
ผงปรุงรสฟ้าไทยฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าครับ
ไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุ
ยาจุดนมทหารฟ้าห่านดีมินย่าห่านฟ้ากินยุง
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เมื่อไอใช้อาปาเช่บอกแล้วไอไออาปาเช
โอเค่
ขอบคุณหลายๆครับ
น่ามีใครยังไม่ได้ส่ง คูปองบ้างครับด่วนเลยด่วนเลยยกมือขึ้นเลย
เลย ด่วนเลยนะครับ
มีไหมเอ่ยเราจะนับแล้วนะ
เอาเป็นว่าช่วงนี้เรียนเชิญทีมพี่ๆดีเจด้วยดีกว่านะฮะ
ฮะ ครับผม
ด้านบนเวทีเลยเดี๋ยวเราจะจับแจกรางวัลกันใครที่ยังไม่ได้หย่อนคูปองนะเรียนเชิญพี่ช้างเดชาธรของเราด้วยนะครับแจกรางวัลกันวันนี้แล้วก็พี่ๆดีเจจาก90ลูกทุ่งรักไทยท่านเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ
ครับ เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีของวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ รางวัลทองคำมูลค่า
1 บาท
10,000 บาท1 บาทไม่บอก
10,000 บาท 10,000 บาท
เจ้าอย่าว่า1 บาทที่ละ1 บาทนี่50,000ได้เลย10,000 บาทวันนี้จะเป็นของใครไหนมีใครที่ยังไม่ได้หย่อนคูปองไหม
ยกขึ้นเลยยกขึ้นสูงเหลือใครบ้าง
นับถอยหลังนะ
คนที่ซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมนะ
เหลือใครบ้าง
ยังทันนะรีบมาหยอดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เหลือไหม เหลือบ่ เหลือบ่
นับถอยหลังดีกว่า
เดี๋ยวตรงน้ำปลาร้าตรงน้ำปลาร้า
พี่ช้างบอกแล้วนะยุคนี้เนี่ยเราทำบุญร่วมกันวันนี้นะ ลาภโชคลาภมันยุค 5G มันมาเร็ว นี่ไปเจอพี่คนอยู่ด้านข้างบอกพี่ช้างพูดอ่ะหนูไปซื้อมาได้ไปแล้ว
ครับ
2,000
ทำบุญวันนี้ได้เลยวันนี้นะฮะใครที่ร่วมทำบุญกับเราก็ขอให้โชคดีเลยนะครับนะ
ครับผม
วันนี้
รับนู่นรับนู่นหน่อยรับนู่นหน่อย
มาแล้วมาแล้วนะฮะ
มาเลย
แล้วฝั่งผู้สนับสนุนแถวนั้นมีไหมครับถ้ามียกมือเลยนะ
มียกมือเลยมียกมือเลย
ยกมือนะ โอเคน่าจะครบแล้ว
โอเคช่วงนี้ขออนุญาตพี่ช้าง
ให้พี่ช้างจับเหรอ
จับให้พี่ช้างจับ
ไม่เรามีแขก
อ้า
งั้นเราตีแขกดีกว่าวะมาช่วยจับหามอบรางวัลให้หน่อย
ว ให้ปะทูหน่อยเป็นผู้มอบ
หนึ่งใบหนึ่งใบ
คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อยเด้อ
คน
คนนี้
คนนี้
คน
จะให้เงินหมื่นคนนี่ต้องคนกันลึกๆ